สวัสดีค่ะผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
สวัสดีค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วพร้อมแล้วที่จะ
อยู่ดีเมื่อคืน
ทำไม
ตระเวนลาตรี
อุ๊ย
เมื่อคืน
เอาอีกแล้ว
คือจะมาถามน้องๆว่าคือตื่นมาแล้วหิวจะไปหาอะไรกินแบบ24ชั่วโมงมีไหม
บอกคุณย่าได้เลยว่าเมืองไทยไม่ว่าคุณจะหิวเวลาไหน
เออ
ค่ะ
อืม
ร้านอาหารเปิดต้อนรับเรา 24 ชั่วโมงวันนี้มีทั้งข้าวแกง
ค่ะ
อาหารไทยหรือตื่นมา 2:30แล้วหิวอูด้งยัง
ได้เหรอ
ยังได้
ต้องตีสองกินต้องตีสอง
ยังมี
ยังได้เอ๊ะ
ว่ะ
โอ้
ทางนู้นเขาจอยอะไรอะทางนู้น
เขาดู
นี่
เขา
เขา
โอ้โห
กินแต่เช้าเขาไม่ได้กินกลางคืนเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยฉันชอบอ่ะ
แม่ขอโทษไม่แม่แบบไม่ได้เตรียมข้าว
ที่บ้าน
ฉันชอบความหลานกินแบบว่าจริงจังมาก
เช้า
เท่านั้นยังไม่พอนะคะเรายังมีนะคะกาแฟหรือว่าเบเกอรี่
เหรอตอนกลางคืนเนี่ยนะ
อ้าวตอนกลางคืนบางคนต้องรีบไปทำงานเช้าแต่
หลายกะหลายกะ
ดันตื่นตอนตี
โอ
3แล้วไม่รู้จะยังไงดี
้
งั้นไปร้านแถวบ้านแพทก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นร้าน
โอ้ตายแล้ว
ค่ะ
อาหารตามสั่งขวัญใจทุกเพศทุกวัยนะคะเขาเปิด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกะเพราโบราณผัดไทยโบราณสุกี้โบราณไปดูกันเลยค่ะ
เราชอบทานอาหารตอนดึกนะครับก็เลย คงคอนเซ็ปต์นั้นมาว่าเรายังนึกถึงบุคลากรที่ยังทำงานภายใน 24 ชั่วโมงอยู่ครับผมก็ฝากร้านพ่อครัวน้อยไว้ด้วยนะครับนึกถึงอร่อยนึกถึงพ่อครัวน้อยร้านเราเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ
ร้านนี้คือร้านพ่อครัวน้อยค่ะเป็นอาหารตามสั่งค่ะมีเมนูทั้งหมดเลยนะ100
จ้ะ
กว่าเมนู
โอ
เป็นร้านที่เปิดตลอด
้
24 ชั่วโมงไปเวลาไหนก็ได้ค่ะเจ้าของร้านบอกว่าที่เลือกเปิด 24 ชั่วโมงเพราะตัวเองเป็นคนชอบกินดึกบางทีบางร้านก็ปิดไปแล้วแล้วก็นึกถึงคนที่ทำงานกะดึกด้วยว่าหาของกินยากนี่ไงเลยเลือกเปิดแบบ 24 ชั่วโมงไปเลยค่ะและเมนูที่ผัดต่างๆนะก็จะผัดแบบไฟลุกกันไปเลยนะเมนูเด็ดๆที่ขายดีไม่ต้องสืบ
กะเพราเนื้อ
อยู่แล้วพวกกระเพราโบราณค่ะรสชาติจะจัดจ้านรสชาติเนี่ยเป็นกะเพราแท้แน่นอนกลิ่นหอมเตะจมูกเมนูผัดไทยโบราณไฟลุกก็มีนะนี่ไง
อืม
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูสุกี้โบราณไฟลุก
ว้าว
ทุกอย่างคือไฟลุกหมด นี่ชูชาปะล่ะ
ใครไม่ลุกไฟลุก
ไฟลุกมีกระเฉดกระทะร้อนราดหน้าเส้นหมี่กรอบกระทะร้อนต้มยำกุ้งก็เป็นต้มยำกุ้งทะเลหม้อไฟส่วนอันนี้เป็น
โอ้
เอื่อย
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล
ชอบมาก
ๆล้นๆอุ้ยอันนี้พี่ชอบอันนี้ชอบ
อันนี้
คั่วไก่
คั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงจะคล้ายๆคั่วไก่ค่ะมีกุ้งแห้งกุนเชียงเต้าหู้ไข่ผัดรวมกัน นี่ กุ้งอบวุ้นเส้นเส้นหนุบหนับหนุ่ยนุ่มกำลังดีร้านเขามีหลายสาขาสาขาที่เห็นนะแถวบ้านเพชรเลย
ที่ไหนอะ
สาธุประดิษฐ์ซอย 1 ถนนจันทร์ค่ะ
24 ชั่วโมงนะแม่